ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนั้น วงการพระใหม่ของเมืองไทย เฟื่องฟูถึงขีดสุดในปีพุทธศักราช 2565 เกิดปรากฏการณ์หลวงพ่อรวยปาสาทิโก สมญานามเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ได้ปลุกกระแสวัตถุมงคลที่ซบเซา ให้เฟื่องฟูถึงขีดสุด ใครที่ยังพอจำได้ เหรียญรวยพันล้าน เหรียญชนะจน เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ และเหรียญไตรมาสปี 59 เฉพาะเนื้อทองแดง ราคาวิ่งแตะหลักหมื่นบาท วัดตะโกซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อรวย และวัดของลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงพ่อรวยอาทิเช่น วัดหัวคุ้ง วัดเชิงเขา วัดศึก ได้คราคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว นักสะสมวัตถุมงคล ทั้งชาวไทย ชาวจีน ชาวฮ่องกง ชาวสิงคโปร์ ชาวมาเลเซีย รวมไปถึงชาวลาว เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในขณะนั้น รุ่งเรืองเฟื่องฟูถึงขีดสุด อาทิเช่น ร้านค้า ร้านอาหาร ห้องพัก ลานจอดรถ มีนักท่องเที่ยวจับจองเต็มทุกวัน สร้างเงินสะพัดหมุนเวียนให้แก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดระยะเวลากว่า 4 ปี หลักหมื่นล้านบาท หลังจากที่หลวงพ่อรวยท่านได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ 19 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2560 นับตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช 2562 ก็โด่งดังสุดขีดจนนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มนต์แคนแก่นคูน ปล่อยเพลง วอนหลวงพ่อรวยออกมาในวันที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2562 ทำให้กระแสความดังยิ่งทวีคูณยาวนานกว่า 4 ปี จนถึงต้นปีพุทธศักราช 2566 กระแสวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเริ่มซาลง นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน ในกลุ่มของลูกศิษย์ลูกหาสายหลวงพ่อรวยวัดตะโก จะทราบกันดีว่า จะมีอยู่สี่วัด ซึ่งเป็นวัดของลูกศิษย์หลวงพ่อรวย ที่ได้รับคำยืนยันจากหลวงพ่อรวย ได้รับการอนุญาตให้จัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย มีด้วยกันทั้งหมดสี่วัดดังนี้ 1. วัดตะโก พระอาจารย์แก้ว 2. วัดเชิงเขา พระอาจารย์นิวัฒน์ 3. วัดหัวคุ้ง พระอาจารย์หน่อย 4. วัดซึก พระอาจารย์วินัย โดยเฉพาะท่านพระอาจารย์วินัยวัดซึก ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยว่า ท่านเป็นลูกศิษย์ที่ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อรวยที่สุด หลวงพ่อรวยท่านเมตตาให้ถวายงานรับใช้ใกล้ชิด อุปัฏฐากนานที่สุด หลวงพ่อรวยท่านมีกิจนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่ใด ท่านก็จะพาพระอาจารย์วินัยไปด้วยทุกครั้ง พระอาจารย์วินัยจึงเป็นศิษย์ก้นกุฏิที่ใกล้ชิดหลวงพ่อรวยที่สุดในบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมด และในปีพุทธศักราช 2565 ทางวัดซึก โดยท่านพระอาจารย์วินัย ได้ซื้อที่ดินถวายวัดซึก เพื่อขยายอาณาเขตวัดให้กว้างขวาง ให้เพียงพอต่อคณะลูกศิษย์ลูกหาที่มีจำนวนมากขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวก เป็นสถานที่จอดรถ ทำเป็นห้องน้ำ ทำอาคารศาลาที่พัก เพื่อกันแดดกันฝน ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาจำนวน 29 ไร่ จึงได้จัดสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก รุ่นรวยพันล้าน สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2565 จัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกขึ้นในวันที่ 15 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 ณ วัดซึก โดยมีพระเกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมาย อาทิเช่น หลวงพ่อเพยวัดบึง หลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตร พระอาจารย์หน่อยวัดหัวคุ้ง พระอาจารย์วินัยวัดซึก พระอาจารย์นิวัฒน์วัดเชิงเขา พระอาจารย์ปืนวัดลาดชะโด พระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกต พระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทราย พร้อมด้วยคณะสงฆ์จากวัดตะโก ร่วมสวดอัฐพระคาถาพุทธาภิเษก จัดสร้างด้วยกันทั้งหมดหลายรายการ แต่รายการที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านดูในวันนี้ ผมเก็บมายาวนานกว่า 3 ปี และมีจำนวนจำกัด วันนี้ผมได้นำไปเลี่ยมกรอบทองสูตร ใส่ตะขอ ใส่เชือกร่ม พร้อมห้อยคอ บริการให้ทุกท่านเสร็จสรรพ โดยที่ทุกท่านที่บูชาไป สามารถนำไปอาราธนาขึ้นคอได้ทันที โดยไม่ต้องไปเสียเงินเลี่ยมกรอบให้ยุ่งยาก ผมได้มาวันนี้จะเป็นรายการเนื้อกะไหล่ทองลงยาสวยๆ เนื้อกะไหล่ทองลงยาเขียว สร้าง 1,500 เหรียญ เนื้อกะไหล่ทองลงยาแดง สร้าง 1,500 เหรียญ เนื้อกะไหล่ทองลงยาน้ำเงิน สร้าง 1,500 เหรียญ ท่านไหนชอบลงยาสีไหน สามารถเลือกได้ตามที่ท่านปรารถนาได้เลยครับ พระมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 60 องค์เท่านั้น ถ้าหมดแล้วหมดเลย ไม่มีเพิ่มเติมนะครับ การันตีพระแท้จากวัดซึก ล้านเปอร์เซ็นต์ พระมีเลขโค้ด มีนัมเบอร์ทุกองค์ การันตีพระแท้โดยตูมตาม ไม่มีพระเก๊ ถ้ามีพระเก๊ ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนครับ นับเป็นโอกาสที่ดีของพี่ๆ FC ที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อรวยนะ จะได้มีโอกาสครอบครองเหรียญรวยพันล้าน ถ้าย้อนอดีตกลับไปเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน รายการนี้ขั้นต่ำก็ต้องว่ากันที่องค์ละ 3,000 บาท แต่ราคาวันนี้ทุกท่านฟังให้ดีนะครับ ผมเลี่ยมกรอบทองสูตรให้พร้อมเสร็จสรรพ แถมเชือกร่มไปให้ด้วย พร้อมห้อยคอทันที เพียงองค์ละ 500 บาท ส่งฟรี และมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ พระมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 60 องค์เท่านั้น โทรด่วน 095 325 7778 หรือ ID Line ตูมตาม 168 เดี๋ยวผมขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยรวย ดังพรของหลวงพ่อรวย และขอให้มีโชคมีลาภ และขอให้ทุกท่านโชคดี สั่งจองให้ทันนะครับ